ครับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ ตามล่าหาเชลยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่แปดพฤษภาคมหกสามนะครับ เป็นตอนเย็นนะครับ โน่นครับอยู่ตรงโน้นครับหนึ่งตัว ได้ยินเสียงอยู่ครับ เหมือนเดิมครับ เจ้ามีชัยกับใบตำลึงปลอมเหมือนเดิมครับ รอลุ้นรอชมกันครับ ได้ตัวหรือไม่มีเสียงเล็กอยู่โน่นนะครับ ตรงโน้นเสียงเล็ก พุ่มโน้นครับ นี่เป็นเสียงออกใหญ่ๆนะครับ โอ้ ตีตะไลมาแล้วครับ หวงทินครับ ก็มาครับ อันนี้เสียงเล็กๆกลมๆครับกลางๆเล็กๆกลมๆนะครับ เดี๋ยวครับ อาจจะไม่นานครับหมายนี้ ผมก็จะใส่สองข้างนะครับคราวนี้ ใส่ระหว่างกลางครับ ระหว่างกลางช่องนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ผมจะใช้สองผืนนะครับ วางตรงนี้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งผืนนะครับ ก็ เข้าตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ เว้นข้างบนนี้ครับกับข้างล่างนี่นะครับ แต่เราลุ้นรอชมกันครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับ มันต้องได้ครับ <laughs> จะได้ตัวหรือไม่มันต้องได้การปักขึ้นเหมือนเดิม มั่ว ปักกัน กันเข้าไป ปักออกมา นี่ครับ ปักไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ ใครที่ว่าสนใจผักเสี้ยนผีดินนกเขานะครับ ก็ติดต่อ สอบถามกันมาได้นะครับ ผักเสี้ยนผีก็มีสรรพคุณทำให้นก มันคึกคักนะครับ คึกคักวิบวับนะครับ ทำให้นกของท่าน คึกนะครับ เหมือนกับคนกินเหล้ากินยานะครับ มีแรง คึก ร้อง วิธีการให้ก็ จีบนิ้วครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับ หยิบให้โปรยบนอาหารนะครับ โปรยลงบนอาหารไม่ต้องคลุกเคล้าอะไรนะครับ สามสี่วันกินครั้งครับอย่าให้กินบ่อย เดี๋ยวมันเมาตายมันไปขี้เหล้านะครับ มาละ มาละ โอ้ กำลังเคยได้ยินนะครับสองกุกเรียกใส่สองกุกครับ สองกุกเรียกใส่กุกนะครับ สองกุกเรียกใส่สองกุกอะไรไม่รู้ เรียกยากครับ อ่าฟังดีๆนะครับ กำลังเคยได้ยินครับไอ้สองกุกเรียกใส่สองกุกนี่นะครับ เคยได้ยินแต่ไอ้สองกุกเรียกใส่กุก กุกเดียวครับอันนี้สองกุกเรียกใส่สองกุก มาแปลก เดี๋ยวโดน ก็คงจะได้ยินนะครับ สองกุกเรียกใส่สองกุกนะครับ ไม่เคยได้ยินครับ เคยได้ยินแต่ สองกุกเรียกใส่ กุกเดียว อะไรประมาณนี้ครับ นี่สองกุกเรียกใส่สองกุก แปลก ที่สรรพคุณของดินนกเขานะครับช่วย เสริมสร้างแร่ธาตุนะครับ สำหรับนกที่อยู่ในกรงนะครับ ไม่มีโอกาสได้กินครับก็ แล้วก็ต้องเสริมสร้างให้มันนะครับ ช่วยย่อยช่วยบดขยี้อาหารนะครับ สำหรับนกที่อยู่ในกรงครับ กินได้หมดนะครับ กระเพาะมันเหมือนไก่ครับเอ้เจ้าพวกนกเขา มีโอกาสได้กินครับเราก็ต้องหาให้มันครับ หาเสริมให้ครับ เพื่อความแน่นอนครับผมจะใช้ สองหัวครับวันนี้ เพื่อความแน่นอน เดี๋ยวก็โดนครับร้องแบบนี้ ปล่อยแล้วด้วย ตาย นี่ครับการ ให้ทำให้นกคึกนะครับก็ได้ประโยชน์ในการ ต่อนะครับจะได้เปรียบมันนะครับ นี่นะครับก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ การปาคืนก็ อย่างที่เห็นครับ ปากข้างนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ เว้น ช่องขวางทางนะครับ ให้มันมาลงตรงนี้แล้วลงตรงนี้นะครับ ก็ รอลุ้นรอชมนะครับ จะได้ตัวหรือไม่ ตัวไหนจะไม่พลาดนะครับ สั่นกล้องหน่อย ประโยชน์ของผักเสี้ยนผีดินนกเขาก็ประมาณนี้ครับ นกคึกก็มีชัยไปครึ่งนะครับ ถ้ามันร้องครับ ก็มีชัยไปครึ่งนะครับ ผักเสี้ยนผีดินนกเขาสูตรมีชัยนะครับ นี่ครับ <laughs> นกร้องนกดี นกคึกมีชัยไปครึ่ง อาหารการกิน เป็นส่วนหลักครับ สำคัญมากครับ ก็รอลุ้นรอชมนะครับ จะได้ตัวหรือไม่ ก็คงไม่พลาดนะครับ ดูละ เอาเร็วไป เอา เยี่ยมมาก
เจ้าแห่แปสีเมือง รุ่งเรืองโกสายนคร เวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ทิ้นกี่เก่าเล่าตำนานสืบเชื้อวงวานลูกหลานเวียงใจ
ครับก็เรียบร้อยนะครับ สองสองแปดนะครับ ดูครับความสวยงาม
ชัยคนโกใสน้ำใจงดงาม
ลายสวยแล้วครับ สนับปงสนับปีกสวยครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นเสียงเล็กๆกลางๆนะครับเล็กหากลาง ตัวหมายก็ อยู่โน่นครับ เสียง กลางหาใหญ่ขาลมนะครับ ก็จะบินลงที่จริงใส่อีกก็ได้ก็ไอตัวนี้ก็เป็น เสียงเล็กหากลางครับ นี่ครับสวยครับ ก็ถ้าจะติด มาพอสมควรแล้วก็ ผมเอาให้มันแน่นอนเลยนะครับ สีนวลสวยครับตัวนี้ ไอตัว ที่ว่านั้นมันเป็นสองกุกเรียกใส่กุก สองนะครับสองกุกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะตามเอาครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสองสองแปดครับ ในตอนเย็นครับตอนเช้าก็ได้ไปหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ นกคึกก็มีชัยไปครึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ผักเสี้ยนผีดินนกเขาตรามีชัยนะครับ นี่ครับสวยครับตัวนี้ ฮัลโหล ก็ นะครับดูการติดนะครับเต็มข้อครับ หลอดยากครับ ปืนของอาจารย์อ่วม เช่นเคยนะครับ นี่ครับ เก็บตูดชิดตัวผู้แน่นอนครับ โอ้ผู้แน่นอนสีนวลสวยครับตัวนี้ สวยงามครับ ไม่มีอะไรมากครับส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมารับชมเป็นครั้งแรกก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับคลิปต่อนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่แห่งระเบิดนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ